คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้านะคะของสงครามรัสเซียยูเครนสักนิดหนึ่งค่ะมีนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์นะคะว่าปูตินนั้นจะยกระดับสงครามแล้วก็จะมีการทำสงครามใหญ่นะคะก่อนจะถึงวันครบรอบสงครามรัสเซียยูเครนคือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะกริกอรียูดินค่ะนักรัฐศาสตร์และนักสังคมวิทยานะคะของชาวรัสเซียซึ่งก็เป็นคอลัมนิสต์ของสื่อหลายฉบับเขามีการให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับหรือว่าการเตรียมทำสงครามใหญ่นะคะกับองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่า NATO เนี่ยก่อนที่จะครบวาระ1ปีการบุกยูเครนนะคะเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยกำลังจะเตรียมทำสงครามครั้งใหญ่กับ NATO เพื่อนำม่านเหล็กกลับคืนมาซึ่งเป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางอุดมการณ์และพรมแดนเชิงกายภาพที่แบ่งทวีปยุโรปออกเป็น2พื้นที่
ครับซึ่งคำว่าม่านเหล็กนี่นะครับภาษาอังกฤษ Iron Curtain นะครับก็เป็นคำที่ทางอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเซอร์วินสตันเชอร์ชิลเป็นผู้บัญญัติขึ้นมาซึ่งเขาก็หมายถึงนะครับประเทศอย่างโซเวียตแล้วก็ประเทศคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในยุโรปตะวันออกนะครับที่ในช่วงนั้นเนี่ยปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์แล้วก็ไม่ยอมให้ประชาชนของตัวเองนะครับมีการติดต่อหรือว่าเดินทางข้ามประเทศเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะนักวิเคราะห์เขาก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าก่อนที่จะครบรอบ1ปีเนี่ยปูตินอาจจะมีการทำสงครามครั้งใหญ่นะคะโดยมีการให้มีม่านเหล็กกลับคืนมาหรือเปล่าโดยมีการวิเคราะห์ว่าเขาเตรียมปฏิบัติการครั้งใหญ่นะคะก่อนที่จะถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์โดยมีหลักฐานค่ะ ท่ามกลางความเป็นไปได้ว่าปูตินเนี่ยกำลังจะเตรียมกลืนเขาใช้คำนี้นะ
ครับ
กลืนทั้งยูเครนและก็มอลโดวาก่อนจะรุกคืบเข้าไปที่ยุโรปเพื่อรื้อฟื้นม่านเหล็กในช่วงสงครามเย็นและต้องการครอบครองดินแดนในยุโรปตะวันออกทั้งหมดและนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะหลังจากที่ประเทศสมาชิก NATO ตัดสินใจส่งรถถังช่วยยูเครนเพื่อจะต่อต้านการบุกของรัสเซียนะคะก็จากการที่ชาติตะวันตกนะคะรวมถึงสหรัฐอเมริกาเยอรมนีเขามีการส่งรถถังโดยเฉพาะรถถังรับเพิดไปให้ยูเครนเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ต่างๆนานาเลยว่าปูตินคงจะไม่อยู่เฉย
ครับถ้าพูดถึงเรื่องความตึงเครียดสมัยสงครามเย็นหลายๆคนก็จะคิดถึงเรื่องการแข่งกันสะสมอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยทางสหรัฐแล้วก็สหภาพโซเวียตมีการสะสมอาวุธนิวเคลียร์กันจำนวนมากแล้วก็ในช่วงหลังๆเริ่มที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สะสมน้อยลงและเพื่อคลายความตึงเครียดตรงนี้ก็ไม่แน่ว่าการรื้อฟื้นม่านเหล็กในที่นี้นะครับที่ปูตินเขา
ค่ะ
ถูกมองว่าอาจจะเริ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสะสมอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
น่าสนใจนะคะ